สวัสดีท่านผู้ชมครับมาทำการบ้านหุ้นประจำวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะครับวันนี้ตลาดหุ้นไทยเกิดอะไรขึ้นบ้างเรามารับชมกันในคลิปนี้นะครับโดยวันนี้ตลาดนะครับ ปิดบวกไป ศูนย์จุดเจ็ดสอง จุดครับบวกนิดเดียวดัชนีปิดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด จุดครับยังไม่สามารถยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันสามร้อย ได้นะครับมาดูภาพรวมตลาดวันนี้มูลค่าการซื้อขายรวมประมาณ สี่หมื่น ล้านครับก็ไม่มากไม่น้อยแล้วก็ในระหว่างวันวันนี้ เขียวๆแดงๆครับตามที่เห็นตรงนี้ครับก็สลับกันเขียวๆแดงๆแล้วก็มาปิดอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสอง จุดครับปิดเขียวปิ่มๆโดยในวันนี้หุ้นที่พอเทรดได้ก็มีอยู่บ้างนะครับแต่ก็ไม่ถึงขั้นว่าดีถึงขั้นว่าเขียวทุกตัวในตลาดหรือว่าเขียวเป็นส่วนใหญ่อะไรงั้นไม่ใช่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีตัวไหนมาเป็นการบ้านมาฝากกันบ้างนะครับวันนี้ก็มีสวยหลายตัวเหมือนกันโดยวันนี้กลุ่มใดกลุ่มนักลงทุนสถาบัน ช่วยซื้อไปวันนี้สุทธิไปสามร้อยสามสิบล้านครับแล้วก็บัญชีหลักทรัพย์วันนี้ซื้อไปสี่ร้อยสิบหกล้าน ต่างชาติวันนี้ช่วยซื้อนะครับซื้อไปนิดหน่อยครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองล้านแล้วก็นักลงทุนในประเทศวันนี้ขายออกมาเก้าร้อยสิบเก้าล้านครับเรียกได้ว่าสามรุมหนึ่งเลยในวันนี้นะครับก็ นักลงทุนในประเทศเนี่ยขายอย่างเดียวส่วนอีกสาม กลุ่มนักลงทุนเนี่ยซื้อไปนิดๆหน่อยๆนะครับ มาดูกราฟเซตกันครับกราฟเซตวันนี้ก็ยังคงไม่ได้บ่งบอกในเรื่องของแนวโน้มเท่าไหร่นักนะเพราะว่าเป็นแท่งที่ค่อนข้างสั้นแล้วก็ มีการแกว่งตัวที่ค่อนข้างสั้นแล้วก็ยังไม่สามารถยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันสามร้อย ได้แต่ก็ไม่ได้เสียทรงนะก็ยังมองว่าเรียงอยู่ในลักษณะของการดีดตัวระยะสั้นของเซตนะครับคือยังเรียงตัวไปในแนวนี้อยู่เพราะฉะนั้นก็ยังมีแอบหวังลุ้นว่าจะสามารถยืนเหนือ หนึ่งพันสามร้อย ได้แล้วก็ไปเทสที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ซึ่งเป็นแนวต้านใหญ่ได้นะครับส่วนแนวต้านแนวรับนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า จุดบริเวณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเซ็ตก็ยังคงต้องลุ้นกันต่อไปแท่งต่อแท่งเนี่ยตรงนี้แต่มุมมองว่าวันนี้ไม่ได้เสียทรงแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นว่า เป็นแรงส่งแรงหนุนขึ้นไปนะครับมาดูหุ้นที่เป็นการบ้านในวันนี้นะครับเราเลือกตัวที่น่าสนใจมาให้เป็นกรณีศึกษานะครับเผื่อตัวไหนที่คล้ายนะครับคล้ายกับตัวที่ท่านอยู่เนี่ยกราฟคล้ายกันก็เอาไปประยุกต์ได้นะครับประยุกต์มุมมองต่างๆแล้วมาดูตัวแรกครับ พี ที ที ครับวันนี้ช่วยดันดัชนีขึ้นได้ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับตัว พี ที ที และที่สำคัญคือเบรกแนวต้านบริเวณ หนึ่งพัน อ่า อ่า อี บี เอ สองร้อย นะครับอ่าพูดผิดนะ อี บี เอ สองร้อย วันก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบสามบาทยี่สิบห้า ตังค์แล้วปิดได้ดีด้วยนะครับมองว่าไปต่อได้สำหรับตัว พี ที ที นะครับโดยแนวต้านถัดไปของ พี ที ที เนี่ย เรามองไว้ที่ประมาณ สามสิบห้าบาทยี่สิบห้า ตังค์แล้วก็ อีกหนึ่งแนวใหญ่ก็อยู่ที่ สามสิบหกบาทยี่สิบห้า ตังค์นะครับก็ปัจจุบันนี้ สามสิบสี่บาทยี่สิบห้า ตังค์คือไปทีละบาทแต่มองว่าไปนะทรงแบบนี้นะครับทรงแบบนี้ตามได้หลังจากที่ใครที่เข้าซื้อไปตั้งแต่ สามสิบสอง เนี่ยบางท่านอาจจะไปขาย สามสิบสามจุดสองห้า ตรงเนี้ยตรงเนี้ยขายไปแล้วอาจจะต้องตามนะครับผมว่าต้องตามแล้วแต่ถ้าถ้าท่านที่ยังไม่ขายลองรันดูครับทรงยังดีอยู่นะครับแนวแนวอ่า เรียกว่า แรงส่งแรงส่งยังมีอยู่ครับแรงความชันก็ค่อนข้างดีนะครับส่วนตัว เอส ไอ เนี่ยตอนนี้ติดอยู่เจ็ดสิบแล้วแต่ให้นิ่งอีกนิดนึงนิ่งก่อนนะครับจนกว่าจะเกิดแท่งเทียนโมเมนตัมเชิงลบเกิดขึ้นน่ะค่อยขายดีกว่าอย่างเงี้ยนะครับผมว่ารันได้แม้ว่าตัว อาร์ เอส ไอ จะสูงแต่ว่า volume ยังส่งอยู่นะครับไปต่อ พี ที ดูดีครับดูดีนะแล้วก็ใครที่ไปเข้าราคาวันนี้ราคาปิดก็ดีสามสิบสี่ก็ดีถ้าหลุด สามสิบสามจุดสองห้า ให้โดดออกนะครับสำหรับตัว พี ที ที ดูตัวต่อไปครับที่ดันดัชนีขึ้นค่อนข้างดีครับ KBank ดูตัว KBank นะครับขึ้นแต่เป็นหุ้นฟันหลอนิดหนึ่งก็คือยังขาดแท่งเทียนต่อเนื่อง นะครับยังช่วงหลังเนี่ยไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่ โดยแนวต้านของตัว KBank เนี่ยจะอยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดห้า ครับซึ่งไปทำไว้วันที่หนึ่งเดือนแปดเนี่ยนะครับแล้วก็ย่อลงมาบริเวณหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบแปดแถวนี้แล้วดีดกลับหนึ่งร้อยสามสิบสองเพราะฉะนั้นอัพไซด์ตรงนี้เหลือประมาณสักสองบาทกว่าและอาจจะมีย่อก่อนด้วยอาจจะไม่ได้ไปทีเดียวผมไม่ได้มองว่าไปทีเดียวนะอาจจะมีย่อก่อนนิดๆหน่อยแต่ย่อไม่ลึกครับย่อไม่หลุด ไม่หลุดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับ แล้วค่อยไปใหม่นะครับทรงน่าจะเป็นอย่างนี้มากกว่าเพราะว่าลักษณะช่วงหลังของตัว KBank เนี่ยจะฟันหลอแบบไม่ได้ค่อยมีแท่งต่อเนื่องมากนักนะครับมองไปแต่จะย่อก่อนสำหรับ KBank เพราะนั้นย่อลงมาแถวๆหนึ่งร้อยสามสิบหรืออะไรพวกเนี้ยน่าสนใจรับไปอีกทีหนึ่งนะครับค่อยไปใหม่ นะก็ อีกตัวหนึ่งครับนะครับก็ เป็นตัวที่ช่วยดันดัชนีขึ้นมานะ KBank ตัวถัดไปครับกลุ่มนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับตระกูล J นะครับเอาไปเป็น เจ เอ็ม ที ก่อนแล้วกันเพราะว่าวอลลุ่มสูงกว่าตัวอื่นนะครับ ตัว เจ เอ็ม ที นะครับวันนี้ก็ ในพี่น้อง ห้า เจ เนี่ยห้าตระกูล J เนี่ยอาจจะหยิบมาสักสองตัวนะครับเพราะว่าสกราฟคล้ายกันค่อนข้างคล้ายเลย คือเป็นหุ้นที่ลงกราวมาเลยครับลงแบบลูดไหลลงมาจังหวะดีดก็มีนิดเดียวนะครับจึงทำให้จังหวะการดีดปัจจุบันปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความมั่นใจมากนะว่าจะดีดไปไหนไกลมากโดยการขึ้นของหุ้นกลุ่มนี้ก็คงเป็นเรื่องของงบการเงินอะไรพวกนี้ที่เขาประกาศกันมาในไตรมาสนี้แหละก็เลยกระแสตอบรับมาดีแล้วปิดก็เรียกได้ว่าปิดกันไฮปิดกันเซลลิ่งนะครับอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นมองว่าไปต่ออาจจะเปิดโดดไปต่อได้ก็คือหนึ่ง สิบสี่จุดหนึ่งนะครับเป็นแนวต้านแรก อย่างน้อยหนึ่งแนวต้านผมว่าถึงนะครับแต่ว่าแนวต้านถัดไปเนี่ยไอ้ สิบหกจุดเก้า หรือสิบเจ็ดเนี่ยกลมๆเนี่ยนี่กลมๆเนี่ย ถึงหรือเปล่าไม่รู้แต่ สิบสี่จุดหนึ่ง ผมว่าถ้าเป็นไปได้ครับในรอบนี้นะครับสำหรับตัว เจ เอ็ม ที แต่ก็ไม่ได้มองถึงขั้นว่าเปลี่ยนเทรนใหญ่ไปเลยนะไม่ได้มองขนาดนั้นอาจจะแค่ดีดแค่ หนึ่งถึงสอง แนวต้านแค่นั้นแล้วก็เกิดการพักตัวนะ โดยฐานเดิมอยู่มาสิบบาทนะครับตัวนี้หลุดสิบบาทโดดออกนะครับแต่อย่างว่าแต่ใครเข้ามาสิบสองเราจะคัดสิบนี่ก็ลึกหน่อยนะครับจะเป็นการคัดลึกหน่อย อาร์ เอส ไอ ยังบอกว่าไปต่อได้นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่หก ห้าสิบสี่ยังไปต่อได้ประมาณเจ็ดสิบหรือสูงกว่าเจ็ดสิบนะครับ เพราะฉะนั้นมองแบบ แบบไม่ไม่สวยหรูอะไรมากเอาแค่แนวต้านเดียวก่อนนะครับ สิบสี่จุดหนึ่ง นะครับ อาจจะในวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนะจะถึงแล้วนะครับ สิบสี่จุดหนึ่ง นะครับมาดูตัวถัดไปนะครับตระกูลเดียวกันครับ เจ มาร์ท ตัว เจ มาร์ท นะครับ เจ มาร์ท เอ่อสักครู่ คล้ายๆกันเห็นไหมกราฟคล้ายๆกันครับมีอยู่สองแนวต้านเหมือนกันแล้วก็เทรดอยู่ใต้ อี เอ็ม เอ สองร้อยวันเหมือนกันเลยแนวต้านแรกของ เจ มาร์ท เนี่ยไปทำไว้เมื่อประมาณวันที่ อยู่เท่าไหร่เนี่ยอยู่ สิบสามจุดหนึ่ง อ่ะวันที่หนึ่งเดือนแปดนะครับเป็นแนวต้านเลย สิบสามจุดหนึ่ง แล้วก็อีกหนึ่งแนวอยู่ที่ราคา สิบสี่จุดสี่ นะครับส่วนฐานของตัวนี้ใช้ swing low นะครับอยู่ที่ เก้าจุดหนึ่ง นอกจากนั้นวันนี้ปิดได้เต็มแท่งเนี่ยถ้าจะ cut เก้าจุดหนึ่ง ก็ได้แต่จะ cut ลึกหน่อยนะมีอีกหนึ่งแนวนะครับที่แนะนำการ cut คือประมาณกึ่งกลางแท่งของวันเนี่ยคือเหมือนเป็นราคาเฉลี่ยของวันเนี่ยคือประมาณ สิบจุดแปด หรือ สิบจุดแปด โดดออกได้แต่ผมมองว่า สิบสามจุดหนึ่ง เป็นไปได้ที่จะถึงแต่หลังจากนั้นน่าจะย่อก่อนนะครับหรือหรืออย่างเก่งจริงๆน่าจะไปได้แค่สองแนวต้านคือ สิบสี่จุดสี่ ครับเพราะฉะนั้นตัวนี้มองว่าดีดดีดอาจจะไม่ไกลมากแต่ช่วงนี้อาจจะมีแรงหนุนต่ออยู่ นะครับแต่คงคงไม่ได้เป็นเปลี่ยนแนวโน้มใหญ่ถือกันเป็นปีอะไรอย่างเงี้ยคงไม่ได้นะครับอาจจะถีดเทรดแบบดีดตัวระยะสั้นไปก่อนจนกว่าจะสามารถดีดตัวพ้น อี เอ็ม เอ สองร้อยวันได้คือเส้นสีฟ้าเนี่ยค่อยมีการ run trend อะไรเงี้ยค่อยไกลๆอ่ะค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่ตอนนี้ เทรดสั้นไปก่อนเพราะหุ้นตอนนี้มันมันขึ้นได้ไม่ไกลแล้วมันลงมาตลอดขึ้นไม่ไกลแล้วก็ลงนะครับกลัวจะยังเป็นรูปแบบเดิมท่าเดิมอยู่ แต่ช่วงนี้ต้องยอมเขานะครับอาจจะมีแรงหนุนต่อนะครับต่ออีกหน่อยหนึ่งนะครับ อีกสัก ceiling หนึ่งอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้หมดนะครับ ceiling สอง ceiling แต่ ถ้าไม่ผ่านบริเวณสิบห้าบาทเราจะไม่ run ยาวนะครับไม่ไม่ run ยาวหมายถึงว่าถือกันปีอะไรเงี้ยคงไม่ขนาดนั้นนะ นะ กราฟมันยัง run ไม่ได้นะครับ ตัวถัดไปครับ ที ที บี ตัว ที ที บี ดูมีทรงนะ ดูพยายามขึ้นไปเลยแต่ว่าถ้าจะให้ชัวร์ผมอยากให้ทะลุ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง ไปก่อนนะครับบริเวณ อี เอ สองร้อยวันเนี่ย ถ้าทะลุไปได้นะครับอาจจะเข้าแท่งแบบนี้นะครับแท่งประมาณเนี้ยแท่งที่หลุดลอยไปเนี่ยหรือแท่งนี้ก็ได้ได้เหมือนกันนะอย่างเงี้ยเขาจะไปได้หน่อยนึงเนี่ยมันจะชัวร์กว่า ตอนนี้เกิด Golden Cross ของ อี เอ็ม เอ นะผมว่าเกือบเกิดแล้วนะน่าจะเกิดแล้วแต่ว่ามันไปใกล้แนวต้าน หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง ซึ่งพรุ่งนี้น่าจะไปเทสได้นะแต่ยืนได้ไม่ได้ค่อยว่ากันนะ ถ้ากรณียืน หนึ่งจุดเจ็ด เหนือ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง ได้แบบนี้ไปต่อนะไปต่อโดย จะไปที่แนวต้าน หนึ่งจุดแปดสอง เลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะเข้ารอทะลุไปเงี้ยไม่เสียหาย จะมี upside ไปได้แต่ถ้าเสี่ยงเข้าตอนบริเวณเนี่ย หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ เนี่ยแล้วมันไปติด หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง เนี่ยท่านจะไม่มีช่องทางกำไรนะครับเพราะฉะนั้นรอรอรอทะลุไปได้ชัวร์ก่อนดีกว่าอย่างรอบก่อนเนี่ยถ้าใครรอก็ไม่ผิดนะครับ รอทะลุไปแล้วค่อยเข้านะครับ ใครที่เข้าแท่งนี้ไปเลยก็จะจะเสี่ยงหน่อยว่าทะลุหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นไปได้เหมือนกันที่ไม่ทะลุแล้วย้อยลงมาที่เดิมนะครับโดยเขาจะเสียทรงแล้วเราต้องไม่มีหุ้นก็จะต่อเมื่อเขาหลุด หนึ่งจุดหกสาม นะครับตัวสำหรับตัว ที ที บี ดูตัวถัดไปนะครับ เอส ที เอ ผมว่ากราฟมันสวยนะตัวเนี้ย สวยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวสวยกว่านี้ด้วยนะครับคล้ายๆกัน อ่า อี เอ็ม เอ เริ่มม้วนเข้าหากันแต่ว่ายังไม่ cross ดีนะชนชนกันถ้าวันพรุ่งนี้มีสักแท่งหนึ่งสวยเนี่ย เนี่ยเป็น Golden Cross นะครับจะเป็น buy signal แต่ จุดติอยู่อย่างเดียวนะครับ ก็คือมีแนวต้านอยู่ที่ ยี่สิบจุดสอง เพราะฉะนั้น ถ้าใจเย็นรอผ่าน ยี่สิบจุดสอง ก็ได้นะขอรอขึ้นไปสักสี่ ห้า ห้าช่องเนี่ยค่อยตามไปก็ยังโอเคทำให้เราไม่ต้องไปภาวะพะวงกับแนวต้านที่จะถึงตรงเนี้ยแนวต้านหนึ่งเนี่ยตรงเนี้ยครับก็ให้ผ่านไปได้เลยจบทำให้เราลดแนวต้านลงเพราะว่านอกจากนี้ยังมีอีกประมาณสัก สองสาม แนวต้านนะครับอย่างเช่นแนวต้านถัดไปอยู่ที่ยี่สิบสองบาทนะแนวต้านอีกถัดไปก็จะอยู่ที่ ประมาณ เดี๋ยวเดี๋ยวขอ เป็นอ่าตรงนี้ประมาณยี่สิบสามบาท สี่สิบตังค์นะครับประมาณเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นให้ทลายแนวต้านแรกไปก่อนดีกว่าเพราะถ้าทะลุไปไม่ได้มันก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะไหลลงมา ทรงเดิมเพราะว่าดูทรงเดิมมันยังมันยังเป็นลงอยู่แต่ปลายมันตวัดแค่นั้นเองนะวันนั้นก็เลยอยากให้มีความชัวร์กว่านี้สักหน่อยแต่เล็งๆไว้ละนะครับเล็งไว้สำหรับตัว เอส ที เอ นะเพราะว่าปกติจะเป็นหุ้นที่ run trend ได้อยู่แล้วถ้าถ้ารอบเข้ามานะอย่างรอบก่อนเนี่ยก็ run ได้ครับไปได้แต่รอบลงก็กว้างเหมือนกันนะครับ ก็เฝ้าไว้นะครับตัวนี้แล้วก็จังหวะสวยๆเมื่อไหร่ค่อยจัดกันมาดูตัวถัดไปครับ ไอ ที ซี เป็นอีกตัวนึงที่กราฟสวยเรามาดูกันว่าทำไมถึงสวยนะกราฟสวยเป็นรูปเป็นกราฟในแบบฉบับของเราเลยแล้วแท่งนี้เข้าได้นะผมมองว่าสมบูรณ์แล้วล่ะนะครับเป็นการกับแล้วก็มาดีดบริเวณใกล้ๆ อี เอ็ม เอ สองร้อยวันตรงตามตามตำราเป๊ะนะครับ แล้วโดยมีแนวต้านอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด นะครับคงไม่ได้ถึงยี่สิบห้าหรอกไปได้สักยี่สิบสาม ยี่สิบสี่กว่าๆก็น่าจะโอเคแล้วแล้วก็ ไม่ควรจะหลุดโลเดิมนะครับไม่อ่าเป็นเส้นเส้นสีฟ้านี่ก็ได้นะครับ ยี่สิบจุดหนึ่ง เท่านี้ก็ขาดทุนเยอะแล้วถ้าถ้าหลุดนะครับ ประมาณ ยี่สิบจุดสอง นะดูด้วยสายตานะเส้นเนี้ย นะครับไม่ควรอ่าหลุดเกาะได้แต่แต่ไม่ควรหลุดลอยอ่ะหลุดแบบไม่เกาะเนี่ยอย่างเงี้ยเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นมองว่าน่าจะม้วนขึ้นไปด้านบนมากกว่าแต่ว่าปลายเขาโค้งมาแล้วเป็นหุ้นที่อยู่ในทรงของเราด้วย ปกติผมจะหาหุ้นที่ทรงแบบเนี้ยนะครับ ก็โอเค volume ก็มาแล้วตอนนี้ก็ไม่มีอะไรจะตำหนินะครับว่าเป็นจังหวะการกลับตัว รูปแบบ ตรงตามรูปแบบของเราเลยอย่างเงี้ยต้องต้อง buy แล้วก็ stop loss ไว้ดีๆตามที่เราบอกนะครับจุดตรงหลุดตรงไหนหลุดก็ stop loss แต่อ่ามาดูตัวถัดไปครับ บี อี เอ็ม เดี๋ยวมีทรงแบบตัว ไอ ที ซี นี้อีกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีให้ดูมาดู บี อี เอ็ม ก่อน บี เอ็ม ยังขึ้นต่อครับใน สองแท่งก่อนหน้านี้ก็ดูดีครับวันนี้วันนี้ก็ดูดีนะโดนกดลงมาที่ เจ็ดจุดสี่ห้า แล้วดีดกลับขึ้นไปได้เฉยนะครับไปต่อตัวนี้น่าจะไปได้ประมาณแปดบาทไปแค่แตะครับแค่แตะเราลงครับปกติเขาจะแตะเราลงอยู่แล้วครับตัวนี้ แตะแล้วออกเลยนะแตะเส้นสีฟ้าเนี่ยออกได้เลยหรือบางทีเกือบแตะก็ลงเหมือนกันนะ เพราะนั้นตัวเนี้ยประมาณแปดแตะแล้วออกเลย นะครับคงคงไม่อยากรันมากนะครับส่วน จุดที่โดดออกให้ไว้ที่ประมาณเจ็ดบาทสามสิบห้านะครับแต่แถวราคาปิดของแท่งเนี้ยนะ หลุดเจ็ดบาทสามสิบห้าหลุดออกเลยคงไม่ต้องรอถึงเจ็ดบาทนะครับเจ็ดบาทเป็นเป็นโลเดิมของเขาซึ่งลึกไป นะครับจะมาซื้อเจ็ดบาทเจ็ดห้าราคาเจ็ดบาทเนี่ยไม่ได้แน่นอนมันมันการลึกไปนะครับแต่ take profit ใกล้ๆแปดบาทเนี่ยได้นะครับเรารับความเสี่ยงได้ประมาณนี้นะครับ มาดูตัวถัดไปนะครับ แอดไว้ หุ้นหลายตัวมีงบการเงินที่ออกมาแล้วดูดีนะทำให้ราคาอาจจะโดดโดดไปนะครับลองไปส่องๆกันเพิ่มเติมนะครับวันนี้ก็จะเป็น เชิงเทคนิคอย่างเดียวเท่านั้นนะครับอย่างอย่างตัวตระกูลเจเงี้ยก็ เรื่องของงบดีอะไรเงี้ยนะ ตัวนี้ก็อย่าลองอย่าลืมไปส่องงบส่องอะไรกันดูนะครับเปิดโดด เปิดโดดแล้วก็ฐานเดิมเนี่ยอยู่ที่ สามจุดเก้าสอง นะกลายเป็นราคาดีเลยแต่ว่ามันไม่ใช่ราคาซื้อนะมันไม่มีสัญญาณซื้อ ส่วนวันนี้เป็นสัญญาณซื้อแต่เปิดโดดไปก็เลยไม่เอาละนะครับวันนี้ ซื้อไม่ได้ไม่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 เป็นตรงตามรูปแบบของเราโดยแนวต้านอยู่ที่ สี่จุดแปด นะครับไปต่อได้แหละแต่จะไปได้อีกหน่อยนึงนะครับเลยไม่เอาดีกว่าแล้วน่าจะลงมาพักบริเวณแก็บตรงนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยไปใหม่รอบสองมองว่าไปครับไปได้อีกหน่อยนึงสำหรับตัวแอดไว้นะครับ ใครที่เก็งกำไรในช่วงนี้ก็เน้นเข้าเร็วออกเร็วดีกว่าอย่าเพิ่งรันเลยครับ เนี่ย สัญญาณดีนะดีทุกอย่างเสียอย่างเดียวเปิดโดดหุ้นเปิดโดดผมไม่เอาอยู่แล้ว ครับผมผมผมชอบราคาลอยต่อนะครับลอยต่อมันจะเล่นง่ายกว่าแต่นี้ก็เอาไว้พิจารณาได้ครับสำหรับคนที่ สายซิ่งนิดนึงครับวันนี้วอลลุ่มเขาเยอะนะครับสำหรับตัวแอดไว้ นะครับไปไปต่อแต่ไปได้ประมาณ สี่จุดแปด นะครับตัวนี้แล้วก็จะพักฐานนะครับ ตัวถัดไปครับ เอส วี ไอ เอ่อ เอส วี ไอ คล้ายๆตัวเมื่อกี้เลยคือเปิดโดดนะครับลองไปเช็คงบดูนะครับเป็นยังไงบ้างวอลลุ่มเข้าเยอะเลยวันนี้สิบล้านหุ้นนะครับขึ้นเอ่อแปดสิบล้านบาทเยอะกว่าปกติครับ อาร์ ไอ ดีดกลับนะตัวนี้ดีดกลับครับไปต่อและที่สำคัญดันทะลุแนวต้านเดิมได้เสียด้วยนะครับ แปดจุดสาม ถ้าใครรับความเสี่ยงไม่น้อยก็คัดเมื่อหลุด แปดจุดสาม แหละนะครับ ตัวนี้ gap ที่เปิดไปตรงนี้ต้องดูว่าเป็น break away gap หรือไม่นะคือเป็น gap ที่พร้อมที่จะไปต่อหรือว่าพร้อมที่จะพักนะครับ สองตัวนี้ไม่ว่า Advice หรือ เอส วี ไอ นะผมยังลังเลอยู่ว่ามันมันจะเป็น break away gap ไปเลยหรือจะย่อก่อนแต่ในมุมมองอย่างนี้ผมว่า ให้มองว่าไปไปไปก่อนไปใกล้ๆแนวต้านนะแล้วเขาจะพักนะครับคิดว่าอย่างนี้นะผมมองว่าอย่างนี้หรือจะพักเลยก่อนแล้วค่อยไปใหม่ก็ไปได้มีสองกระบวนท่า ครับกระบวนท่าแรกนะแต่ผมมองว่าไปไม่ว่ากระบวนท่าไหนน่าจะไปนะอ่าพอวันท่าแรกคือพักลงมาก่อน ครับพักลงมาเรียบร้อยแต่งองค์ทรงเครื่องในจุดที่โดดแล้วก็ไปใหม่อย่างเงี้ยไปได้ท่าแรกนะครับ ทั้งทั้งตัวเมื่อกี้เลยนะทั้งทั้งตัวเมื่อกี้ตัวนี้ ท่าที่สองก็คือไปเลยติด จบเล่นทีเดียวจบนะครับไปติดเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็ปล่อยละปล่อยลอยแพนะลงมาเนี่ยก็ได้นะครับแต่ไม่รับนะตอนถ้าถ้าไปแบบที่สองเนี่ยเราลงมาเนี่ยเราจะไม่รับนะครับแต่ถ้าเป็นแบบแรกอ่ะ น่าสนใจนะแบบแรกก็คือพักลงมาก่อนแล้วค่อยไปนะครับ เนี่ยหุ้นมีแก็บมันจะมันมันมันจะเล่นยากอย่างเงี้ยแหละผมถึงไม่ค่อยไม่ค่อยอยากเล่นแล้วก็มันจะมีอยู่สองสองแบบนะครับสองรูปแบบที่เราเห็นอยู่บ่อยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยน่าสนใจตอนย่อนะครับเพราะฉะนั้น ลองดูครับว่าตามไปได้เลยหรือว่าจะรอย่อก่อนนะครับในส่วนตัวผมชอบย่อก่อน ย่อก่อนแล้วค่อยให้ไปใหม่ นะครับแต่ถ้าขึ้นไปถึงเลยทีเดียวผมไม่ค่อยเอานะครับไม่ค่อยเอาเท่าไหร่ ตัวถัดไปนะครับเอเชีย อีกตัวหนึ่งก็สวยสวยคล้ายๆตัว ไอ ที ซี เลยนะครับ นะครับนี่ครับสวยมากนะสวยคล้ายๆกันเลยให้คะแนนเท่ากันเลยด้วย นะครับส่วนแนวต้านเอาไปหนึ่งแนวต้านก่อนแนวต้านแรกนะครับขอให้ถึงก่อนนะครับ อยู่ที่ราคาประมาณเดี๋ยวเซนมันบังกันนะครับ ประมาณเนี้ยแนวต้านแรก สิบจุดเจ็ด แถวนี้นะครับ เดี๋ยวนะถูกไหมเนี่ย เดี๋ยวประมาณนี้อ่า สิบจุดเจ็ด ครับใช่เลย สิบจุดเจ็ด ประมาณนี้เลยครับอีกหนึ่งแนวมันไกลมันก็ไกลกว่านั้นหนึ่ง สิบเอ็ด ต้นๆนะครับ โดย ถ้าเขาใช้วิธีการเรียงตัวแบบนี้แดงบ้างเขียวบ้างแต่แต่อยู่ในทรงนี้เราสังเกตเห็นว่าเป็นกรณีศึกษาได้เลยครับต่อให้แดงอย่าตกใจนะถ้าถ้าแดงแล้วยังอยู่ในทรงอยู่เห็นไหมครับต่อให้พรุ่งนี้มันแดงก็ตามนะ อาจจะมาอาจจะแดงอย่างนี้ก็ได้เนี่ยอย่าไปตกใจนะแดงแต่ยืนอย่างเงี้ยได้ แดงมาเหอะนะครับไม่มีทางเก็บเพิ่มก็ยังได้นะถ้าแดงเงี้ยนะ แต่สิ่งที่น่ากลัวคือแดงต่ำอย่างเงี้ย แดงแล้วยืนต่ำอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยน่ากลัวแต่ถ้าแดง เนี่ยเหมือนแท่งกลางเนี่ยอย่างเงี้ยได้ไม่เป็นไรแต่ข้อสังเกตนะครับแต่ถ้าเขียวไปก็ดีเลยเขียวไปก็ดีเลย สิบจุดเจ็ด คิดว่าน่าจะเป็นไปได้เพราะว่าเทรนค่อนข้างแข็งแรงนะตรงนี้ผมมองว่าแข็งแรงแม้ว่าจะเขียวสลับแดง แต่มาแบบเต็มดีนะครับแท่งเต็มดีเหลือเกิน อ่าวอลลุ่มก็ใช้ได้เลยนะครับ อาร์ เอส ไอ ยังไม่สุดน่าไปต่อได้ สิบจุดเจ็ด ครับแล้วก็ไม่ควรจะหลุดตัวเอ่อ อี เอ สองร้อยวันคือ แปดจุดห้า ตัวนี้ยอมที่ แปดจุดห้า ก็ถ้าหลุดนะครับหรือใครรับความเสี่ยงได้น้อยยอมที่เก้าบาทก็ได้เพราะว่าเป็นจุด golden cross เนี่ยมีอยู่สองแนวที่ให้ยอม ถ้าความเสี่ยงได้น้อยยอมเมื่อหลุดเก้าบาทแล้วความเสี่ยงได้เยอะยอมเมื่อหลุด แปดจุดห้า นะครับบางทีอาจจะไม่ไปทีเดียวก็ได้แต่อาจจะมีการย่อก่อนก็ไม่มีปัญหาครับถือว่าไปได้ประมาณสักกลางทางเราย่อ ย่อก่อนแล้วก็ไปอีกรอบนึงเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะครับ ย่อก่อนไปประมาณเนี้ยอย่างเงี้ยก็โอเคอยู่หรือไปทีเดียวเลยนะครับก็ก็ยิ่งดีเลยนะครับเพราะฉะนั้น ในมุมมองตรงนี้ผมขอมองว่าไปทีเดียวก่อนนะกันแต่จะไปเขียวสลับแดง อีกตัวหนึ่งที่สวยวันนี้ ไอ ที ซี ก็สวยเอเชียนก็สวยนะครับ อีกหลายตัวนะ ตัว เจ เอ็ม ที เจ มาร์ท ก็น่าไปต่อได้สักสักอ่า ceiling นะครับสักหนึ่งแนวต้าน ที ที บี ก็ตั้งลำแล้วนะครับสวยส่วน Advice กับ เอส วี ไอ ปวดโดดไปหน่อยเลยไม่ชอบนะครับ พี ที ไปต่อได้ เอ่อ K-Bank K-Bank คิดว่าไปต่อได้หน่อยเดียวนะครับเขาจับจังหวะดีๆ นะครับ เอส ที เอ ก็กำลังจะสร้างฟอร์มอ่ะโอเคให้การบ้านไว้ประมาณนี้ ลองไปดูตัวอื่นอาจจะมีกราฟที่คล้ายๆกันตรงนี้นะครับอย่างไรก็ตามวันนี้ขอขอบคุณที่ติดตามมาถึงท้ายรายการตรงนี้ครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กดติดตามช่องของเราด้วยพรุ่งนี้เราพรุ่งนี้เออลืมบอกว่าพรุ่งนี้เราไม่แน่ใจนะว่าเราจะได้ทำคลิปหรือเปล่าว่าในช่วงเย็นค่อนข้างติดภารกิจถ้ากลับมาดึกอาจจะไม่ทำนะครับแต่ถ้ากลับมาเร็วอาจจะทำคลิปให้นะครับก็ต้องแจ้งให้ทราบไว้ตรงนี้ก่อนสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านและพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ